โอเค เป็นไงครับพี่
ได้ผ่าน
ผ่านใช่ไหมครับโอเคชาวระโนดบอกผ่านแล้วใช่ไหมครับ เป็นไงครับพี่ ผ่านไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในพื้นที่นะครับนี่กำลังลงนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนิดนึงนะครับ นี่ฮะ นี่ครับลงในพื้นที่นี้ได้เลยครับ ก็เป็นพื้นที่ที่แบบรกร้างเลยนะครับของตรงนี้ ต้องลงสำรวจดูก่อนว่ามี ดินเป็นแบบไหนบ้างครับ ก็อยู่ที่บ้านกาหลำนะครับ อำเภอกระแสสินธุ์จังหวัด สงขลาครับ ติดไหม อันนั้นเดี๋ยวนะ เอาเลยวางบนถนนก็ได้ นี่ครับ นะครับเราให้ดูสดๆกันเลยครับ นะครับถ้าใครสนใจนะครับถ้าชาวสงขลานะครับและจังหวัดใกล้เคียงมานะครับก็มาดูได้นะครับที่ ตอนนี้บ่าย 2ครับที่วัดดอกสร้อยครับที่ระโนดครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเรามีไลฟ์สดเรื่อยๆนะครับแล้วก็ นะครับเดี๋ยวผมจะไปไลฟ์ที่ Facebook ไปไลฟ์ตอนนี้ Facebook นะครับเดี๋ยวไปไลฟ์ที่ YouTube เดี๋ยวไปดูตามดูที่ YouTube ต่อได้นะครับที่ YouTube Newtech Tractor นะครับเพราะว่าเดี๋ยวทางชาว YouTube ก็อยากดูเช่นกันนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวลาตรงนี้ก่อนนะครับโอเคครับเดี๋ยวติดตามเรื่อยๆครับวันนี้มีตลอดวันครับสวัสดีครับ อันนี้เราให้ดูที่หล่มๆเลยนะครับ ผมหามุมสวยๆนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่อำเภอกระแสสินธุ์นะครับที่หมู่บ้านกาหลำนะครับ ลงพื้นที่ตรงนี้ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นยังไงนะครับก็เลยลงเลยเรา ครับ อยากให้ดูการทำงานจริงนะครับ โอเค เป็นไงครับพี่
ได้ผ่าน
ผ่านใช่ไหมครับโอเคชาวระโนดบอกผ่านแล้วใช่ไหมครับ เป็นไงครับพี่ ผ่านไหมครับ โอเคครับขอบคุณมากเลยครับอุตส่าห์มาดูนะครับวันนี้ไม่ได้นัดหมายก่อนนะครับ <laughs> อยากมานี่มาจากบุรีรัมย์เลยครับเลยอยากให้มาเห็นกับพื้นที่ครับ
ป้ามาลงดินแห้งแน่ที่เดี๋ยว
ครับ
ป้าลงดินแห้ง
ครับ พอดีว่าเราหาพื้นที่แล้ว
ตั้งวันนี้เลย
<laughs> อ้าวขายเลยครับขายเลยครับ
เนี่ย เพราะว่าที่ผมออกแบบเนี่ย มันจะใช้งานอยู่ที่หนึ่งนี่นะครับลองให้ดูนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ล้อเนี่ย จะเหยียบ ตะกายได้เต็มที่แล้วก็การ control รถเนี่ยมันก็จะไปใช้อยู่ที่งานข้างหลัง พอเรากดปุ๊บอย่างผานอย่างดินแข็งเนี่ยไม่ต้องถ่วงครับดึงได้เลย ทำไมถึงไถไอ้พวกตอฟางอะไรพวกนี้ฮะ ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ ใบเดียวเพราะมันจะถ้ามันจะเป็นก็คือแค่ต้านเท่านั้นถ้าว่าขาดมันก็คือขาด มันสมมุติว่าน้ำหนักผานเราประมาณสัก30 กว่ากิโลใช่ไหมฮะ แต่แรงบิดกดลงไปอ่ะ700-800 โลเลย พอมันบิดแล้วล้อใหญ่เท่าไรบิดแรงเท่านั้นแหละฮะ แล้วดูฮะการให้ตัวมันอ่ะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นอิสระเลยไม่ใช่ว่าเลี้ยวเอวอ่อนอย่างเดียวนะครับ แล้วให้ดูว่าหนึ่ง แล้วเวลาเลี้ยวพวงมาลัยเนี่ย power เราทำยังไงฮะ จะได้ใช้แม่บ้านได้ไม่งั้นแม่บ้านจะใช้เราอยู่เรื่อยใช่ไหมครับบอกเธอช่วยไปไถนาให้หน่อย ใช่ไหมฮะพวงมาลัยเบาทำงานง่าย ไม่ต้องรอและยังปีนตรงนั้นให้ดูแล้วเป็นไงบ้างครับ ครับ เนี่ยผมจะทำให้ดูนิดหนึ่งว่า <coughs> แล้วเวลาคันเร่งนะครับ เนี่ยฮะ พอเราเร่งล็อกไว้เลยขาเราไม่ต้องเหยียบคลัตช์กับเบรกอยู่อันเดียวกันนะครับ เดี๋ยวติดเครื่องให้ดูฮะ เพราะว่าขาเราแค่จะไม่นั่นเลยฮะ คุณเราปล่อยแล้วจะมาเหยียบบ้างหรือไม่เหยียบก็ได้ เห็นไหมฮะ มันจะอิสระครับ มันจะอิสระเลยฮะ เนี่ยไปเครื่องเบาๆฮะไม่ต้องเร่งมากเนี่ยเครื่องเบาๆก็ไปได้ เห็นไหมฮะเราทำงานไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยไม่ต้องกลัวเหนื่อย เนี่ยฮะไม่ต้องกลัวเหนื่อยครับ เห็นไหมฮะไม่ต้องว่าเราจะขับไม่ต้องไปกลัวเหนื่อย เห็นไหมมันจะให้ตัวไปตามนั่นมันเลยฮะ เพราะงั้นตัวนี้จะทำงาน แล้วผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า รถทั่วไปนี่ให้ถอยหลังกลางลมอย่างนี้ถอยได้ไหมครับ ถอยหลังกลางลมนี้ถอยได้ไหม ถอยหลังได้ไหมฮะโดยปกติแล้ว นี่มันจะถอยได้ไหมครับ นี่ดินค่อนข้างเละแล้วนะเป็นหลุมแล้วเนี่ยคอยดูนะครับ เพราะงั้นเอวอ่อนอย่ากลัวมันพับไปพับมาครับ ไม่มีพับไปพับมาฮะเห็นไหมฮะ รถอื่นลองมาถอยแข่งกันดูครับ
พอได้อยู่นะครับนี่เป็นของฝีมือคนไทยเลยครับ เนี่ยเป็นฝีมือคนไทย หลายท่านที่ดูนะครับที่ทางภาคใต้ก็สอบถามเยอะครับว่าเอ๊ะพื้นที่ผมเนี่ยจะลงได้ไหมนะครับนั่งดูในคลิปนะมีแต่อีสานมีแต่เหนือมีแต่ภาคกลางภาคใต้มีไหมเราก็มีที่สายบุรีนะครับที่นครสุราษฎร์บอกไม่เหมือนกันนะครับอยู่ที่ระโนดนะเป็นยังไงนะครับก็เป็นไลฟ์ที่ YouTube เดี๋ยวไปดูตามดูที่ YouTube ต่อได้นะครับที่ YouTube Newtech Tractor นะครับเพราะว่าเดี๋ยวทางชาว YouTube ก็อยากดูเช่นกันนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวลาตรงนี้ก่อนนะครับโอเคครับเดี๋ยวติดตามเรื่อยๆครับวันนี้มีตลอดวันครับสวัสดีครับ
ดูแล้วเป็นไงครับ ผู้ใหญ่แล้วเป็นไงบ้างครับ
ดีดีดี
ผ่านไหมครับ
ผ่านผ่าน ถ้าได้นู้นสุด ที่บังสายพานไว้ใหญ่น้ำโดนน้ำอ่ะ
ผมไม่เป็นไรครับพอนี่สายพานตึง ถ้าบังแล้วโคลนมันจะเข้าไปอัด
มาแล้วมันดีดไม่ออก
มันดีดไม่ออกครับ เพราะว่าสายพานจะทนมากตัวนี้ พอมันตึงแล้วร่องลึกครับไม่เหมือนควายเหล็กร่องมันตื้นแล้วมันจะฟรีแต่สายพานไม่นี่ ผมขายไปบางที3 ปีแล้วยังไม่มีใครเปลี่ยนสายพานนะครับ